เอ้ยงานเข้าแล้วเพื่อนอยู่เจอบอสว่ะ เฮ้ยบอส เชี่ยแล้วเจ็ดพัน เฮ้ย แต่พึ่งมือใหญ่มันโหดอยู่ว่ะ damage ได้สองพันแล้วว่ะ อะไร burn damage เลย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 เออ burn damage burn damage burn damage เลย burn damage อย่างเดียว burn damage อะไรอะไร สู้กูได้ป่ะน้องสู้กูได้เปล่าเฮ้ย อ้าวมึงหนี โหดเกินไป โอ้ยบ๊ายบาย
พูดเสียงดังดิ
อ้าว เฮ้ยเหลือเหลืออีกสองพันแล้วว่ามันจะตายแล้ว ทำไงดีวะทำไงดี มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว โอ้ยอันนี้จะเป็นคลิปช็อตอย่างโหดเหี้ยมนะครับผม อุ้ย เฮ้ยแม่งเอ้ยเกือบตายแม่งเลือดพันเดียวแล้วอะ เฮ้ยแม่งโคตรโหด มันไปไหนแล้ววะ โอ้ What แล้วกูไม่เกิดอ่ะ นึกว่าไม่เกิดตกใจหมด โอเค แต่อันนี้จะเป็น part ที่ ไม่ตั้งใจนะ แต่ก็ โหดมากบอกเลย มันมาก คราวนี้ บอสไอ้นี่ว่ะบอสอะไรนะบอสช็อปเปอร์ บอสช็อปเปอร์บอสช็อปเปอร์ร่างยักษ์อะ เฮ้ย มันจะยังอยู่ปะวะ เอ้ย กี้มัวแต่จะอัดคลิปนะ เราต้องรีบกลับไปดูว่าตอนนี้มันยังอยู่ไหม หรือไม่ก็ กลับไปเอา กลับไปเอาตังค์ เมื่อกี้ตังค์น่าจะเยอะมากอยู่อะ ประมาณ สิบสองโกได้อะเมื่อกี้หล่นไปเท่าไหร่ลืมดูด้วย โอเค ไอ้ทางนี้ก็ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลังนะ อันนี้คือทางเชื่อม Citadel กับโลกมนุษย์นะผม ซึ่งเด็กเกียนสร้างเอาไว้ นี่แต่เมื่อกี้ผึ้งของพี่ใหญ่มัน burn damage โคตรดีอ่ะ ดีจัด burn damage ได้สองพันกว่า มันเลือดเจ็ดพันนะเมื่อกี้ แต่ไม่รู้ว่ามันยังอยู่หรือเปล่า ไม่น่าจะอยู่แล้วเหมือนตอนแรก เหมือนตอนแรกที่เราเจอบอสพูลิงปะ เฮ้ย มันยังอยู่ อ้าว อย่างนี้ก็แจ่มแมวดีครับ ผมเอาสุสานมาวางไว้นะ เพื่อให้ซอมบี้มาเยอะขึ้น ว่าซอมบี้มันจะลากเงินมาด้วยยังไงล่ะ จะลากกองเงินมา อยู่ไหน เฮ้ย อยู่ข้างหลัง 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 อ้าว อย่างนี้ก็เจอ burn damage รัวๆดิครับน้องๆ เป็นไง โอ้โห ของสมนาคุณจาก จากพี่ใหญ่นะ โอ้โห แบบ burn damage อย่างดีอะครับ เอื้อ เฮ้ย ได้แล้ววะ เฮ้ย เราเข้าบอส บอสช็อปเปอร์ได้วะ ยอดจริงๆเลย อุ้ย ได้อะไรมาไม่รู้ เพียบเลย อะไรอะ มันคืออะไรอะ มันคืออะไรอะ อันนี้คือเขามันแน่เลย เอาไปติดฝาผนัง อันนี้อะไรอะ ปืน อันนี้คือปืนไว้เพื่อน ปืนมันยิงอะไรได้วะ เฮ้ย เอ้ย ปืนโหดด้วยล่ะ ตอนนี้ อุ้ย กดยิงรัวก็ได้ โอ้โห อย่างโกง โกงเกิน ช็อตนี้โกงเกิน ไอเทมอะไรวะเนี่ย ใส่แล้วมันทำอะไรได้อะ เฮ้ย ใส่แล้วมองทุกอย่างเป็นขาวดำเหรอ จริงด้วย ใส่แล้วมองทุกอย่างเป็นขาวดำว่ะ เพื่ออะไรอ่ะ แล้วมันดียังไงอะ มันเจ๋งยังไงวะ มองทุกอย่างเป็นขาวดำ อ๋อ เข้าใจแล้ว รู้ไหม มันดียังไง มันดี เพราะว่าเราจะมอง เราจะมองเห็นทุกที่เลยเว้ยเพื่อน แบบ อ้าว แล้วไม่เป็นขาวดำแล้วไง อ๋อ มันไม่ใช่เชิงขาวดำนะ มันเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนเลนส์อะ เหมือนมันเปลี่ยนเลนส์อะ ดูดิ ทำให้แบบว่าสีเราตัดกับ เหมือนแสงที่ตาเราแบบตัดกับสี สีภายนอกอย่างชัดเจนนะ เออ แล้วก็มี อันนี้คืออะไรอะ หมวก หมวกที่มีฝนตกอยู่บนหัวตลอดเวลา เพื่ออะไร What What the แล้วนี่คืออะไรไม่รู้ น่าจะเป็นที่ติด ผมว่าเปลี่ยนหมวกดีกว่า แล้วมันมีอะไรอีกวะ เมื่อกี้ มีแค่เนี้ย สองอย่าง สามอย่าง อันนี้ใส่เพื่อเปลี่ยนเลน เปลี่ยนเลนได้ อันนี้ก็เหมือนเป็นหมวก หมวกที่มี <laughs> หมวกที่มีฝนตกอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ฝนตกก็เลยไม่รู้นะว่าเมฆบนหัวเรามีฝนตกอยู่ด้วยนะ เออ แต่เราจะเก็บไว้นะผม มันเป็นที่ระลึกจากเจ้าบอสนั่นที่มันบังอาจจะมารุกรานเรานั่นเองไง ช่วยไม่ได้นะ ของพวกนี้นะ เราไม่ได้ตั้งใจที่จะได้มา แต่มันมีเหตุจำเป็นที่เราต้องเอามานะ เราเลยได้มายังไงล่ะ โอเคครับผม สำหรับ part นี้ก็ชิวๆแบบนี้ไปนะ ไม่กะ ตอนแรกไม่กะจะเล่น แต่เจอบอสก็อัดซะหน่อย จัดไป พี่ชายในเจล จัดไปพี่ชายในเจล โอเค เฮ้ย โกเริ่มเยอะแล้ววะ โกเริ่มเยอะแล้ววะ เนี่ยของที่เราจะเก็บไปที่บ้านเราก็จะเก็บใส่กล่องอันนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ มันเยอะแบบเยอะสุดๆ ผมเอาสุสานมาวางไว้ตรงนี้นะ เพราะว่าเวลาตอนคืนนะซอมบี้มันจะมา พอซอมบี้มาแล้วเราก็จะได้เงินเยอะขึ้น เป็นการฟาร์มที่ดี เห็นไหม มันจะมากันละ แล้วซอมบี้ก็แบบว่าโดนเจ้าบีผึ้งของเราจัดการได้เป็นที่เรียบร้อย จริงๆผมไม่กะจะเล่นสาย summon ตั้งแต่พี่ใหญ่มันไป craft ของมาจนของของของเยอะเกิน ก็เลย craft ก็เลยผมก็เลยเอามา craft นะ พี่ใหญ่ให้เอามา craft ก็เลยเอามา craft เอามาใช้อยู่ตอนนี้เป็น summon นะ ปกติจะใช้ปืนกะใช้ปืนยาวๆเลยไง แต่มีลูกน้อง มีลูกน้องไปด้วย แล้วก็ถือปืนไปด้วยก็ มันก็จะครบเครื่องกว่านะ สุดยอดไปเลยล่ะคราวนี้ อะอ้ำโอเค ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับ part นี้เมื่อกี้ เมื่อกี้อะจริงๆ ถ้าจะสู้ดีๆ จริงๆอะมันก็ไม่ตายหรอกแต่มัวแต่จะอัดคลิป มัวแต่จะเออเอาคงเอาของใส่ จังหวะจะฆ่ามันพอดีไงแต่ก็โดน burn damage ไปก่อน ก็เลยตายก่อน ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้ฆ่ามันแล้วล่ะ ชีวิตเจ้ากับชีวิตข้ามันเกิดใหม่ไม่เหมือนกันนะนะว่าข้าเนี่ยเกิดใหม่เร็ว เจ้ามันเกิดใหม่ช้า เพราะเจ้าเป็นบอสยังไงล่ะ ข้ามันคือ player คนหนึ่ง โหดหรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้ว่าข้าสู้เจ้าได้แน่นอน โอเค อันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะ ก็อ่ะจะมาอธิบายฟาร์มของผมนะ อันนี้คือบ้านที่กะไม่ให้จะกะจะไม่ให้ เอ็น พี ซี มาอยู่อยู่แล้วนะผม มันตอนแรกมันเป็นบึงเว้ยเพื่อนๆ เออ แล้วผมก็เอาเหมือนขุดให้บึงให้มันเหลือน้ำแค่แบบมิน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 เอวอะ <laughs> จริงๆมันมินมินเอวนะ มันดูเหมือนนิดเดียวนะเว้ย แต่แม่งแบบมินเอวเลยนะเว้ย ก็ถือว่าสูงอยู่ แล้วผมก็สร้างทั้งอย่างนั้นเลยนะ เพื่อ บ้านเนี้ยมันจะไม่สูงมากเว้ย ผมต้องการให้มันไม่สูงมาก เพราะว่าสร้าง ผมสร้างโต๊ะอะ แล้วจะให้มันยืน ยืนอยู่ข้างบนพอดีแบบหัวชิดกำแพงข้างบนเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรามีผึ้งที่เป็น summon ผึ้งลูกน้องของเรานะ สี่ตัว ถ้าใส่ครบเซตมันจะเรียกออกมาได้สี่ตัวนะ เออ พี่ใหญ่ก็น่าจะมีหลายเซตด้วย <laughs> ตอนนี้ผมก็เอามาเซตหนึ่งนะ ผมก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะ ถามว่าแรงไหม มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่ผมไปอัพมามันก็แรงมากแล้วอะ เออ เวลาอุปกรณ์ซัม summon น่ะ มัน ถ้ามันจะแรงได้ แรงได้ก็ต่อเมื่อเราต้องเอาไปออฟมันนะ แล้วก็ถ้าปกติมันจะเบามาก แต่มันจะเน้นความถี่ของรอบการยิงของมันเห็นไหม มันยิงรัวเห็นไหม แล้วถ้า ถ้าเราใส่ครบเซตอีกอะ เออ ถ้าเราใส่ครบเซตอีกอะ มันก็จะมา summon ได้เยอะขึ้น เออ ดูดิ ไอ้หนอนโง่ๆที่กระโดดขึ้นมา มันก็แบบ เออ มัน คือมันอยากตายอะครับน้องๆ ก็ปล่อยให้มันตายไปนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้บังคับอะไรสำหรับลูกน้องบีผึ้งของเรานะ อยากให้มันยิงอะไรก็ยิงไปนะ เพราะว่าแค่ออกคำสั่งมันว่าอย่าให้ตัวอะไรที่มันน่าอันตรายเข้ามาหาฉัน ซึ่งฉันเป็นเจ้านายของพวกเจ้าอย่างไงล่ะ แล้วมันก็รับทราบ แล้วมันก็ใช้ มันก็ใช้กฎนั้นจนถึงบัดเดี่ยวนี้เลยล่ะ โอเค ก็มาดูกันนะว่าฟาร์มผมเป็นยังไงตอน ก็เนี่ยแหละ <laughs> ก็ผมทำให้มันหมิ่นหัวเพราะอะไรรู้ไหม แล้วก็มีประตูเปิดขึ้นข้างบนไว้ด้วย เพราะว่าเวลาถ้าเบาะถ้ามอนน่ะมันมาเยอะๆใช่ไหม อันนี้เราเน้นฟาร์มแบบฟาร์มฟาร์มมอนธรรมดานะ เออ นั่นแหละ เราก็ เราฟาร์มมอนธรรมดาใช่ไหม ปุ๊บ ผมสร้างบ้านแบบนี้ใช่ไหม แล้วเสร็จปุ๊บ แล้วหัวมันหมิ่นอยู่ตรง ตรงเพดานเงี้ย เวลา เวลาถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่เฉยๆอะ พวกไอ ไอตัว summon ของของเราอะลูกน้องอะ มัน มันก็จะบินมาใกล้เราใช่ไหม แล้วถ้าเราอยู่ในบ้านอีกอะ มันก็จะเข้ามาอยู่ในบ้านเว้ย แล้วมันไม่โจมตีข้างนอก เออ ผมก็เลยสร้างบ้านในรูปแบบที่ว่า มัน ก็ดูลักษณะมันว่ามันเป็นตัว summon ยังไง เป็นตัว summon บินใช่ไหม แสดงว่ามันก็ต้องบินสูงอยู่แล้ว เราก็บินสูงๆหลอกมันให้มันไปอยู่ข้างบนนะ ปุ๊บ เราก็ลงมาเลย ดูนะ ปุ๊บ ลงมาแล้วก็ปิด นี่ แค่นี้มันก็อยู่ข้างนอก แล้วเราก็แบบ ยืนชมอย่างสบายใจได้เลย มันก็ไม่เข้ามาเว้ย ถ้าตัว summon ที่มันโจมตีได้ ถ้าไม่ใช่ผีนะ ถ้าไม่ใช่ตัวผีเลย ผีไอ้ผีผู้หญิงอะ เออ ไอ้ผีที่มันใส่โบอะ มันก็จะไม่ออกไปตีข้างนอก เพราะมันทะลุ กำแพงไม่ได้เว้ย นอกจากผีไง ผีมันทะลุกำแพงได้ เออ นะผม ก็อันนี้คือสูตรลับ ถ้าเกิดว่าใครมี ใครมีแบบว่า monster หรือว่าเป็นลูกน้อง summon อะไรก็ เอาบ้านลักษณะนี้ ไป ไปฟาร์มของได้นะผม ไปฟาร์ม ฟาร์มมอนได้นะ เออ เก็บโก เก็บ เก็บ platinum silver กันได้นะผมไปซื้อของแบบเร็วมากนะ บอกเลยว่าผมดูดิ ผมฟาร์มไป อันนี้คือแบบไม่ได้ตั้งใจฟาร์มนะเว้ย ดูดิ โกยังหกสิบกว่า เออ แล้วคิดดูถ้าตั้งใจฟาร์มอ่ะ กับ กับ summon bee อ่ะ summon bee อ่ะ อันนี้คือ summon bee นะ ไม่ใช่ bomber bee นะ summon bee ก็จะมีโฟ โฟ summon โฟ bee นะครับผม โฟ bee เออ มีสี่ตัวนั่นเองนะ เออ โอเค ก็จะมาเนี้ย มาบอกว่า ตอนนี้ โลก ของ Terraria ของเราค่อนข้างที่จะสงบสุขนะ เพราะว่า เราค่อนข้างที่จะแข็งแข็งแกร่งขึ้น นะ เออ ดูดิ คิดดูแล้วเอา คิดดูเอาแล้วกันว่าคน แบบว่าคนจริงๆจะสร้างสุสานเพื่อให้ซอมบี้เข้ามาหาเหรอ มันมีมากกว่านั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนมันแข็งแกร่งเกินไป แล้วซอมบี้อ่ะ มันก็คือคนนั่นแหละ มันก็ต้องมีกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ มีนาฬิกานาฬิกา มีของมีค่าที่อยู่ในตัวมัน แล้วมันพอเราทำฟาร์มซอมบี้ใช่ไหม ทำฟาร์ม ทำฟาร์มสุสานอ่ะ เออ แล้วซอมบี้มันก็เข้ามารวมตัวกันไง เราก็ไม่ต้องไปตามล่าซอมบี้เอง เออ อันนี้คือ ยุค New Zombie นะผม ก็คือ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ วอซี อันนี้ก็คือ War Walking นั่นเองนะ เออ เอาให้มันมารวมกันไง เออ ให้มันมาเดิน เดินรวมกันไง Walking Dead อันนี้ก็คือสุสาน สุสาน Everybody Dead เออ นั่นแหละนะผมนะ โอเค ก็มานี้ เอาวันนี้มาโชว์การล่าบอสแบบไม่ได้ตั้งใจนะผม แล้วก็มารีวิว รีวิวบ้านฟาร์มนะ บ้านฟาร์ม บ้านสาย summon ฟาร์มนะผมนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ เราก็ยืนอยู่เงี้ย ปล่อยให้มัน มันเดี๋ยวมันไปตีมันเองอะ เออ แล้วพอเราดู เราดูว่าเนี่ย ไอ้ข้างๆเนี่ย เฮ้ย มัน ไอ้เงินมันเริ่มเยอะแล้วเว้ย เราก็วิ่งไล่เก็บ ใครมีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงตัวไหนตัวอะไรก็เอาวิ่งไล่เก็บเอานะ เพิ่มความเร็วไปด้วยนะผม เพราะว่าถ้าเราไม่เพิ่มความเร็วอะ ไอ้ลูกน้องเราอะ ที่เรา summon ขึ้นมา มันก็จะตามเราใช่ไหม แล้วอาณาเขตมันกว้างเว้ย แล้วมันก็จะ ยิงไปเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อยๆ เราก็วิ่งไม่จบไม่สิ้นอะ เราก็ต้องกะอาณาเขตเราว่าเรา เราจะวิ่งแค่ไหน ถ้าเงินอยู่ไกลๆปุ๊บ เราไม่ต้องไปเลย เราสมมุติว่าผมกะอาณาเขตแค่นี้นะ แค่เนิน แค่ไอเนินตรงนี้นะ เออ แค่เนินตรงนี้ ผมก็วิ่งแค่สุดเนินตรงนี้เว้ย อาจจะขึ้นมาเก็บกวาดตรงนี้นิดหน่อยเว้ย แบบแค่นี้ ปึ๊บ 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 เก็บกวาดตรงนี้นิดหน่อย ปั๊บ ปั๊บ ไม่ต้องอะไรเยอะ เดี๋ยวเราวิ่งยาวเราจะไม่ได้กลับที่ ที่ฟาร์มของเรานะ เออ แล้วก็วิ่งปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ เนี่ย มีรูอะไรตรงไหนก็ฟาร์มไป วิ่งไปเรื่อยๆ เนี่ย มันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็คือผมวิ่ง วิ่ง วิ่งเก็บให้ดูเฉยๆ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ผมก็จะตั้งไว้เลย <laughs> คือตั้งโทรศัพท์ไว้เลยอ่ะ ประมาณห้านาทีก็มาดูอีกรอบหนึ่ง ว่ามันเต็ม เต็มหรือยังนะ ถ้ามันเต็มแล้วก็ไล่เก็บ มันเป็นการฟาร์มที่ค่อนข้างที่จะไวนะ ที่ผมคิดขึ้นได้นะ ก็อย่างที่ผมบอกไปคลิปแรกๆ ผมทำการศึกษาด้วยตัวเองเลยยังไงล่ะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะแปลกใหม่นิดนึงนะผม โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะ มาแบบมันๆนะ แต่เซ็ง เซ็งอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้ฆ่าบอสแบบว่า ไม่ได้ตั้งใจฆ่ามันก็เลยแบบว่าทีเดียวไม่จบไงเออเดี๋ยวเจอเดี๋ยวมันเจออีกรอบหนึ่งไอ้บอสตัวนั้นนะเออหรือไม่ก็เจออาจจะเจอบอสตัวใหญ่ที่ เออพี่ใหญ่จะ summon ขึ้นมามันเรียกบอสขึ้นมาสู้นะ เพื่อเหตุผลบางอย่างเพื่ออาจจะเอา item ที่โหดขึ้นกว่านี้ item อาจจะมี damage สองพันห้าร้อยก็ได้นะ เออแล้วบอสแบบเลือดเป็นล้านอย่างเงี้ยเออโอเค เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า part ที่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันเองแล้วกันนะโอเคบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า